สาวเงิบหนักแย่งผัวคนอื่นมาเพราะรวย หวังใช้ชีวิตสบายมีเสี่ยเลี้ยง รู้ความจริงชีวิตติดหรูคือเงินเมียเก่า วันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูชีวิตของสาวคนหนึ่งค่ะ ที่เธอคิดจะมีครอบครัว เพื่อหวังให้ฝ่ายชายเป็นคนเลี้ยงดูนะคะ ซึ่งหลังจากไม่นานมานี้ ทนายความชาวมาเลเซียที่เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายอิสลาม ได้ออกมาแชร์เรื่องราวของหญิงสาวรายหนึ่งค่ะ ที่เธอตั้งใจขโมยสามีของหญิงสาวอีกคนหนึ่งมาเพื่อเงิน แต่สุดท้ายก็ต้องเงิบแรงนะคะ หลังพบว่าป้าที่คอยเปย์ให้เธอเสมอมา แท้จริงแล้วเป็นคนที่มีแต่ตัวชัดๆ ซึ่งเรื่องราวนี้เกิดเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมค่ะ เว็บไซต์ Bird of Bus รายงานว่า ฟามิ รามลี ทนายความชื่อดัง ได้นำเรื่องที่เกิดขึ้นมาแชร์ต่อใน Facebook นะคะ ซึ่งเขาได้เล่าว่าหญิงสาวรายนี้ยังเด็กอยู่อายุยังไม่ถึง 25 ปี เธออ้างว่าแต่งงานมาได้ปีกว่าๆแล้ว แต่ต่อมาทางทนายก็ทราบความจริงว่า เธอแอบไปแต่งงานกับฝ่ายชายในพื้นที่ชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เพราะฝ่ายชายคนดังกล่าวยังมีสถานะเป็นสามีของหญิงอีกคนหนึ่งสำหรับสาเหตุที่พวกเขาลอบไปแต่งงานถึงชายแดน เพราะฝ่ายชายไม่ต้องการให้ภรรยาของตนเองทราบ แม้เขาจะแอบเป็นกิ๊กกับหญิงสาวคนนี้มานานหลายปีแล้วก็ตาม ทนายความยังเล่าอีกนะคะว่า หญิงสาวยังเป็นนักศึกษา และฝ่ายชายเคยให้ของขวัญราคาแพงกับเธอเป็น iPhone ด้วยทำให้เธอรู้สึกว่าชายคนนี้น่าจะรวยพอ และสามารถดูแลเธอได้ค่ะ แต่หลังจากแย่งเขามาได้สำเร็จ เธอก็ต้องช็อกนะคะเมื่อพบว่าความร่ำรวยที่ผ่านมาของเขาทั้งหมดนั้น แท้จริงแล้วเป็นเงินที่มาจากภรรยาคนแรกของเขาทั้งหมดเลยค่ะ โดยหลังจากแต่งงานกัน เธอก็พบว่าฝ่ายชายไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งเลยนะคะ เขายังใช้ชีวิตอยู่กับพ่อแม่ค่ะ แถมยังเป็นคนอารมณ์ร้อน มีแต่ตัวไม่มีเงินพอจะดูแลตัวเองเลยด้วยซ้ำ ในขณะที่ภรรยาคนแรกขอฟ้องหย่าทันทีที่เธอทราบว่าเขานอกใจเธอค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้หญิงสาวทนไม่ไหวนะคะ เธอต้องการจะแยกทางกับชายรายนี้ค่ะ และเธอก็นำเรื่องมาขอความช่วยเหลือจากทนายความ ว่าสามารถทำฟาซัดหรือการขอยกเลิกการแต่งงานได้หรือไม่ พร้อมขอให้ทนายช่วยนำเรื่องของเธอมาแชร์ต่อ เพื่อเตือนใจสาวๆคนอื่น ไม่ให้ทำพลาดแบบเธอ เธอยังย้ำอีกนะคะว่าอย่าแต่งงานกับใคร เพียงเพราะคำสัญญาหวานๆหรือรูปลักษณ์ภายนอกของเขาเพียงเท่านั้น แต่ต้องตรวจสอบพื้นหลังความเป็นมาของเขาก่อนเสมอด้วย หรือหากอยากใช้ชีวิตแบบคู่สมรสหลายคนจริงๆ ก็ควรทำให้ถูกต้อง ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ